สวัสดีครับ จะเจอกันทางช่อง YouTube กับช่อง Chai Channel นะครับ วันนี้ จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ มาอยู่ บริเวณต้องบอกว่าเถียงนาน้อยในสวนในไร่นะครับ เป็นการ กางเต็นท์ครับ กางเต็นท์นอนปลายนานะครับ กับช่วงที่ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะครับ ก็ถือว่าปลอดภัยแล้วนะครับ ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว คือผ่านมา เกิน เกิน สิบสี่ วันเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ มาทำอาหารนะครับ ตามที่จั่วไว้ตามที่จั่ว ไว้ช่วงปกคลิปนะครับ ก็คือ เรามาอยู่ใน เถียงนา ประเภทนี้นะครับ กับไม่มีไฟฟ้า ไฟฟ้าก็คือไฟฟ้าที่เอามาเสียบหม้อหุงข้าวนะครับ แล้วก็ เตาแก๊สนะครับ เราจะ หุงข้าวกันยังไงนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันครับ คลิปนี้ครับ ไปดูกันครับ ครับ นอกจากไม่มีเตาแก๊สแล้วก็ไฟฟ้า แสงสว่างที่ใช้จากตรงนี้นะครับ เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ที่เป็นดวงเล็กๆนะครับ มันจะชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็ส่องสว่างนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ นอกจากไม่มีไฟแล้วนะครับ เรา ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเราไม่มีไฟนะครับ แต่เราเป็นคนเอาถ่านครับ เพราะว่า มีถ่านมาด้วยครับ อันนี้ครับ มีถ่าน มีมีถ่านมาด้วยครับ ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้ได้กินแน่นะครับข้าว เดี๋ยวไปดูกันครับ หุงข้าวแบบเตาเตาถ่านแบบสมัยโบราณนะครับ แล้วเราจะได้กินข้าวไหมวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับ อันนี้ ก่อเตาถ่านนะครับ เหมือนสมัยโบราณนะครับ ไม่แน่ใจว่า จะติดหรือยังครับ อ้าว อันนี้ แล้วก้นหอยไม่มี แล้วจะดูดยังไง โอ้ยไม่ใช่ อันนี้เขาไว้เป่านะครับ ไม่ใช่ดูดนะครับ เป่านะครับ ไม่ใช่ไอ้บ้องยังว่านะครับ ปกติใช้ลนลนนิดนึงแจ๋วเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะนี่ไม่ไม่ดีนะครับ อันนี้ สำหรับเป่าฟืนนะครับ เป่าเป่าเตาถ่านอย่างเดียวนะครับ ไม่ไม่ได้ใช้อย่างอื่นนะครับ มันมีไม่มีกลวยนะครับ โอ้ย ไม่ไหว หมดลมกว่า กว่าเตาถ่านจะติด เดี๋ยวขอ ซดน้ำสัก แก้วนึงก่อน สักถ้วยนะครับ อื้อหือ อยากจะบอกว่าชื่นใจจริงๆนะครับ เย็นๆเนี่ยมันชื่นใจจริงๆเลยนะครับ อันนี้พร็อพเฉยๆนะครับ ชื่นใจ ครับ นี่ครับหม้อข้าวครับ เดี๋ยวเราหุงข้าวกันก่อนนะครับ ไฟใช้ได้แล้ว ติดแล้วครับ แสดงว่า เป็นคนยังมีไฟนะครับ ไฟแรงด้วยครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ ข้าวสุก แล้วก็ วันนี้มีผัดกะเพรานะครับ ผัดกะเพราหมูสามชั้นนะครับ เดี๋ยวจะผัดกะเพราหมูสามชั้น เดี๋ยวหุงข้าวก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวระหว่างรอข้าวเดือดนะครับ เราก็ หาตำเครื่อง ผัดกะเพราครับ เครื่องผัดกะเพราหมูสามชั้นนะครับ เอ่อ เอาครกมาด้วยนะครับอันนี้ ครกอันนี้ก็จะดู เล็กนิดนึงครับ เป็นครกขนาดพอเพียงนะครับ จริงๆแล้วก็อยากได้ใหญ่นะ แต่ก็เอามาอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ขนาดพอเพียงแล้วก็ก็พอนะครับ มีกระเทียมนะครับ ใส่กระเทียมลงไปนะครับ ตำ อันนี้ตำไม่ต้อง ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ผมชอบแค่แหลกๆนะครับ ตำแหลกๆ ไม่ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ครับพริกผัดกะเพรานะครับ ผมจะใช้เป็น พริกแห้งนะ พริกขี้หนูแห้งนะครับ เพราะว่าเก็บได้ เก็บได้นานแล้วก็ สีสันจะสวยนะครับ รสชาติจะ อร่อยนะ ผมมันก็แล้วแต่ใครจะชอบพริกสดหรือพริกแห้งนะครับ แต่วันนี้ผมสะดวกเป็นพริกแห้ง เพราะว่ามันอยู่ ปลายนานะครับ มันไม่ ไม่ ไม่ได้ออกไปหาข้างนอกนะครับ ก็ประมาณเอานะครับ เราชอบเผ็ดมากน้อยแค่ไหนก็ประมาณเอานะครับ อ่าดูนี่ครับ เป็น เอ่อ ครก ต้องบอกว่าขนาดพอเพียงนะครับ เราต้องอยู่แบบพอเพียงนะครับ ช่วง ในสภาวะอย่างนี้นะครับ เป็นช่วงตำเครื่องผัดกะเพรานะครับ ระหว่างรอข้าวสุกด้วยนะครับ ข้าวกำลังหุงอยู่นะครับ เดี๋ยวดูข้าวนิดนะครับ ข้าว เรียกว่าเดือดได้ที่เลยนะครับอันนี้ เราต้องรอนิดนึงครับการหุงข้าวแบบนี้ครับต้องรอให้ข้าวมัน แตกครับบานเม็ดข้าวบานสักนิดนึงครับแล้วก็จะเอา น้ำข้าวออกนะครับ อันนี้ถ้า คนเคย ชิมนะน้ำข้าวเนี่ยจะมีรสชาติอร่อยนะครับทานมีประโยชน์มากนะครับเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะครับ อันนี้ข้าว เม็ดเรียกว่าบานใช้ได้เลยครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีใครรู้จักไหมครับ เขาเรียกอะไรนะ ถ้าใครโดนเมื่อสมัยก่อนนะก็น่าจะหลังแอ่นอยู่นะไม้ขัดหม้อนะครับ อันนี้เราจะใช้ขัดหม้อแล้วก็ เอารินน้ำออกนะครับรินรินน้ำข้าวออกนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาพาไปไหนวะเนี่ย อ๋ออยู่นี่ นี่ครับ มันจะร้อนนิดนึงครับ นี่ครับน้ำข้าวอุ้ยอุ้ย ผมไม่แน่ใจว่ามีใครรู้จักเปล่าครับ อันนี้คือน้ำข้าวที่เรียกว่า ตอนที่หุงข้าวแล้วต้องรินออกมาครับ เมื่อสมัยก่อนๆนะ น่าจะใช้เลี้ยงเด็กนะครับ ก็เป็นน้ำข้าวนะใส่น้ำตาลทรายใส่เกลือนะครับ ครับข้าวที่หุงไว้เมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ต้องเอามา ดงนะครับเรียกว่าดงไฟนะครับ ให้ข้าวมัน สุกอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้แห้งนะครับดงข้าวดงข้าวให้แห้งนะครับ ก็เอียงไปเอียงมา ทุกด้านนะให้ให้ครอบคลุมทุกด้านนะครับ รสชาติจะมันๆนะครับ เขาเรียกอะไรนะ จมูกข้าวครับจมูกข้าวมันจะเป็นน้ำนมจมูกข้าวที่อ่าอยู่ในนี้นะครับ ครับ นี่ข้าวที่ได้นะครับ จะออกมาประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลอง ตักดูนะครับ กับผัดกะเพรานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะครับ ได้อยู่ครับมันจะ ออก อาจจะแฉะๆสักนิดนึงครับ ไม่ต้องเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวง่ายดีนะครับ ครับแล้วก็นี่นะครับ คู่กับผัดกะเพรานะครับ ครับก็ ผมแค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตาม ช่อง YouTube chai Channel นะครับ ถ้าชอบก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปในคลิปถัดไปด้วยครับขอบคุณครับผม